เขตส่งเสริมอุตสาหกรรมนวนครถูกน้ำท่วมมาตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมา และผ่านมากว่า 1 เดือน เขตส่งเสริมอุตสาหกรรมแห่งนี้กำลังจะเปิดสายการผลิตอีกครั้งค่ะ โดยกรรมการผู้จัดการบริษัทนวนครเปิดเผยว่า ขณะนี้มีโรงงานเปิดทำการแล้วร้อยละ 98 แต่ยังเดินสายการผลิตไปร้อยละ 5 เพราะที่เหลือยังรอให้ธนาคารอนุมัติสินเชื่อเพื่อการฟื้นฟู นอกจากนี้นะคะ นวนครยังมีแนวคิดสร้างเขื่อนถาวรอีกด้วย
แผนที่จะทำผนังกันน้ำอยู่นะครับ ซึ่ง ก็มีรูปแบบหลาย ๆ อย่างที่มาเลือกยังไงก็ตามเราต้องปรึกษากับทาง ผู้เชี่ยวชาญของทางใจกล้ากับทางวิศวกรรมสถานก่อนนะครับ วันเสาร์นี้ จะมีผู้เชี่ยวชาญใจกล้าจากญี่ปุ่นมาตรวจสอบสภาพ เพื่อและความเหมาะสมเพื่อจะให้คำแนะนำกับเราต่อไปนะครับ ก็คงจะเป็นลักษณะนั้นนะครับ ยังไงก็ตามให้การก่อสร้างคงต้องเริ่ม ประมาณสักปลายเดือนมกราหรือประมาณต้นเดือนกุมภาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขณะที่บริษัทสยามคูโบต้าเห็นด้วยกับการสร้างเขื่อนรอบนวนคร และยืนยันค่ะว่าจะไม่ย้ายฐานการผลิตออกจากที่นี่ และเตรียมขยายการผลิตเพิ่มเติมอีก
それから開発、それから本社機能もありますので、ここはここできちんと復旧復活していきたいというふうには思っております。
はい。ค่ะ ก็ไม่ได้ย้ายจากที่นี่
บริษัทนวนครจำกัดนะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2514 มีทุนจดทะเบียนกว่า 1,400 ล้านบาท มีพื้นที่ 6,500 ไร่ และมีบริษัทอยู่ในพื้นที่กว่า 200 แห่งค่ะ